สวัสดีครับ ผมธกรการจนากรนะครับ จากบริษัท BonSong นะครับแบรนด์นี้นะครับเราเริ่มจากเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับ เราก็นำโบท็อกตัวหนึ่งเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ซึ่งเป็นโบท็อกที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับ เป็นแบรนด์เกาหลีนะครับ แล้วก็ทุกปัจจุบันเราก็ขายคลินิก chain คลินิกใหญ่ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็นำเข้ากลุ่มพวก meso จากยุโรปพวกสเปนอะไรพวกนี้ครับเข้ามา แล้วตอนนี้มีไหมพวกยกกระชับหน้าแล้วก็มีตัวฟิลเลอร์ครับแบรนด์ก็เป็นสินค้าตัวใหม่ครับให้การตอบรับดีมากเลยนะครับ เพราะว่าจากวันนั้นถึงวันนี้ครับจากยอดขายยอดอะไรๆก็เป็นที่ยอมรับของคุณหมอครับกับโรงพยาบาล ทั่วประเทศไทยเรามีลูกค้าอยู่ประมาณ1,000กว่าลูกค้านะครับและเขานะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีเอาเข้าไปพวกลาวกัมพูชาด้วยนะครับกับสินค้าบางตัว แล้วเราก็มีเครื่องมือแพทย์พวก Pico ยกกระชับพวก HIFU เรานำเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยครับมีสเปน มีไต้หวันมีหลายประเทศครับ มีครบเลยวงจรนะครับเราก็มีตัว KFDA ทุกตัวนะครับมาตรฐานของถ้าสมมติเกาหลีก็เป็น KFDA ของเกาหลีนะครับแล้วก็เป็นตัวของ FDA ของไทยแน่นอนเราต้องมีเนี่ยครับเรามีหมดตื่นเต้นครับ <laughs> เพราะว่าอย่างว่าทางงานก็ให้เกียรตินะครับ เชิญมาแล้วก็เป็นการตอบรับของคุณหมอครับซึ่งอย่างผมนะครับในสิ้นเดือนนี้ครับผมก็จะมีงานจัดครบรอบ 10 ปีครับร่วมกับทาง Beauty Legend ก็เป็น guest มาในงานด้วยการสนใจนะครับซึ่ง product ของเราเข้าคลินิกนะครับติดต่อมาได้ที่ Line @BonSong ครับก็จะเป็น Line Official ของบริษัทนะครับ แล้วติดต่อเข้ามาก็แสดงตัวว่าเป็นคุณหมอหรือเป็นเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ เราก็จะขอเอกสารเพื่อการยืนยันแล้วเราถึงจะคุยเรื่องดีลกันครับ